เช็คลุคก่อนเช็คชื่อ Fit Check Fit Check วันนี้มาส่องสไตล์การแต่งตัวแฟชั่นของเด็กมอรังสิตกัน มาดูกันว่าเด็ก Gen Z ที่ RSU โอ โอ ที ดี สไตล์ไหนมาเรียน วันนี้เราแต่งตัวสไตล์ไหนมาเรียน
ชิลๆค่ะ
แล้วปกติเราแต่งตัวสไตล์ไหน
feel แบบน่ารักน่ารักหน่อยชิล
อ่าแนวหวานใช่ไหมอ่ะพี่ให้คะแนนวันนี้กี่คะแนนดี
ๆเอ่มสักเจ็ดแล้วกัน
item ที่เราชอบที่สุดในการแต่งตัว
การแต่งตัวอาจจะเป็นกำไลลูกปัด
อืม ปกติก็คือใส่ทุกวันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะให้คะแนนการแต่งตัวของวันนี้หน่อยค่ะ กี่คะแนน
ห้าแล้วกันห้าเต็มสิบ
อ่าทำไมล่ะไม่มั่นใจหรอ
ยังแรงได้มากกว่านี้ค่ะใช่ค่ะ
มันได้อีกอืมโอเค item ที่เราชอบที่สุดในวันนี้อ่ะพี่ขอหนึ่งหนึ่งอย่างเลย
ชอบกางเกง
แล้วเรามีแบบว่า ref การแต่งตัวจากใครบ้างไหมแบบว่า ดาราอย่างเงี้ยไอดอลของเรา
อาจจะพ่อ
พ่อเหรอโอเค
ใช่พ่อพ่อแต่งตัววินเทจ
อืมสไตล์การแต่งตัวเราเนี่ยคือสไตล์ไหน
เป็น streetwear แล้วกันครับ
street อะแสดงว่าเราต้องมีไอดอลเป็นของของเราใช่ไหม
Travis Scott ครับ
อ๋อให้คะแนนการแต่งตัววันนี้หน่อย
แปดเต็มสิบแล้วกันครับ
ปกติแต่งแต่งตัวสไตล์ไหน
ก็ประมาณนี้ค่ะเสื้อยืดกางเกงกางเกงขายาว
อืม item ที่เราชอบที่สุด
พัดลมค่ะ
โอเค ปกติพกทุกวันอืม
พกทุกวันรังสิตร้อนมาก
จริง อันนี้จริง
เรียกว่า street ไหมคะ ไม่รู้เหมือนกัน
street นิดนิดหน่อยๆปนเซ็กซี่ แต่ว่ายังคงยูนิฟอร์มอยู่
นักศึกษา
วันนี้ให้คะแนนตัวเองหน่อยว่า กี่คะแนนในการแต่งตัว
ให้แปดค่ะ
เอออันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกสไตล์อะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนแต่งหลายสไตล์เลย
อืม อืม
วันนี้อาจจะเท่พรุ่งนี้อาจจะน่ารัก
อ่าแล้วเราชอบ item อะไรที่สุดวันนี้ของเรา
ชอบอันนี้กำไลเสือ
เพราะอะไร
เพราะว่าคือตอนนั้นซื้อมาช่วงที่มันฮิตกาหมู่อะแล้วแบบชอบมากแล้วก็ใส่ทุกวัน
อ่า อันนี้ให้คะแนนการแต่งตัวของตัวเองหน่อยวันนี้
ร้อยเต็มสิบ
เชื่อเพราะว่าอะไรจัดเต็มที่สุดเท่าที่สัมภาษณ์มาแล้ว <laughs> วันนี้เราแต่งตัวสไตล์ไหนมาเรียนเอ่ย
เป็นแนวแบบว่าจับจับ street นิดหน่อยไม่มาก
อืม street นิดหน่อยเอาอะไรใช่
item ที่ต้องมี กางเกงค่ะตัวนี้ถูกมากให้ทายว่าเท่าไหร่
สองร้อยอะสองร้อย
ถูก
เอา
สองร้อยถูกเลย
วันนี้แต่งแบบชิลๆ everyday look ค่ะ
item การแต่งตัวของเราวันนี้ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบกระเป๋าค่ะเพราะว่าสีสันโดดเด่นค่ะ
อืม
เอ่อสไตล์นักแสดงครับ วันนี้มีเล่น recital ครับ
ขอ item หนึ่งอย่างวันนี้ที่เราชอบที่สุด
ชอบแว่นกันแดดพี่มากเลยครับ
<laughs> เอาของพี่เหรอก็เอาของตัวเองดิ
เอาของตัวเองเหรอ ชอบรองเท้าครับพอพอดีเพิ่งซื้อมา
ให้คะแนนตัวเองหน่อยวันนี้
วันนี้อะครับ
ใช่ครับ
ประมาณหกเต็มสิบครับ
เป็น hippie style ค่ะ
โอ้แสดงว่าเรามีแบบว่าไอดอลในการแต่งตัวไหม
มีค่ะเป็นแม่
อ๋อ เป็นแม่
ใช่
เราชอบ item ไหนที่สุดวันนี้
ชอบเป็น accessory ค่ะ เป็น bracelet
อืมให้คะแนนหน่อย กี่คะแนนเต็มสิบ
ให้สิบค่ะ
ให้คะแนนการแต่งตัวของตัวเองหน่อยวันนี้
อ่าห้าแล้วครับ
ทำไมอะขาดอะไรไม่มั่นใจอะไรเอ่ย
เดี๋ยวไม่ไม่อยากมั่นเกิน
เพื่อวันวันนี้แต่งตัวสไตล์ไหนมา
สไตล์แบบน่ารักน่ารักค่ะ
อืมปกติแต่งสไตล์นี้อยู่หรอไหมอืมให้คะแนนตัวเองหน่อยว่ากี่คะแนน
ใช่ค่ะ ให้แปดค่ะ
item ที่เราชอบที่สุดแบบว่าเอามา match กับชุดนักศึกษาของเรานี่คืออะไร
ใช้เป็นกระเป๋า
อ่ะลองให้คะแนนการแต่งตัวของตัวเองวันนี้หน่อยว่าคะแนน
วันนี้ให้แค่แปดพอเพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้แต่งจัดเต็ม
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เรามา fit check fit check ให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหน อยากแต่งตัวสไตล์ไหนชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะ แล้วมาเจอกันที่มอรังสิตนะ